TH ตัวนี้นะครับ เท่ากับเวลา นะครับ งานเจียระไน หน่วยเป็นนาทีนะครับ L นะครับ L ใหญ่นะครับ จะเท่ากับ L เล็กนะครับ จะเท่ากับความยาว งานเจียระไน หน่วยของงานความยาวตัวนี้ก็คือมิลลิเมตรเหมือนเดิมนะครับผม ต่อมานะครับก็คือ I นะครับ I ตัวนี้นะครับ คือจำนวนครั้ง ที่เราจะเจียระไน นะครับจำนวนครั้งก็คือสมมติว่าเราเจียระไนเข้าไป 0.1 มิลลิเมตร เราจะเจียระไนกี่ครั้งนะครับก็คือการเคลื่อนโต๊ะนะครับ เคลื่อนทั้งหมดกี่รอบกี่ครั้ง นะครับ จะเท่ากับ t ส่วน a ซึ่งนะครับ t เล็กตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ไดโนเสาร์นะครับ t เล็กตัวนี้นะครับ เท่ากับความลึก ที่ต้องการเจียระไน หน่วยเป็นมิลลิเมตรเหมือนกันนะครับ A นะครับ A คืออะไร A คือช่วง ความลึก ที่เจียระไน ต่อครั้งนะครับ หน่วยเป็น มิลลิเมตร นะครับ S ใหญ่ตัวนี้นะครับ S ใหญ่ตัวนี้คืออัตราการป้อน อัตราการป้อนงานนะครับ ต่อรอบ นะครับ หน่วยเป็นมิลลิเมตรต่อรอบนะครับ อัตราการป้อนที่นี้คืออัตราการป้อนล้อหินชนชิ้นงานนะครับ ตัวนี้จะ ไม่ควรจะเกินนะครับ ไม่ควรจะเกิน ตัวนี้เขาจะกำหนดมาให้เลยนะว่าสมมุติว่านะครับงานเจียระไนหยาบนะครับ การป้อนกินลึกนะครับ ควรจะไม่เกิน 0.01 ถึง 0.03 นะครับมิลลิเมตร 0.03 นี่คือถือว่าเยอะแล้วนะครับ เยอะแล้วนะครับ ถ้า 0.1 นี่โคตรเยอะเลยนะครับ ในการเจียระไนนะ มันไม่เหมือนงานกลึงนะครับ ส่วนในงานเจียระไนละเอียดนะครับ อัตราการป้อนลึกนะครับ ควรจะเป็น 0.02 ก็คือละเอียดนิดเดียวนะครับ ละเอียดมากนะครับ ถึง 0.05 มิลลิเมตร อันนี้คืออัตราการป้อนนะครับ การป้อนกินลึกนะครับของงานเจียระไนนะครับ ทั้งหยาบทั้งละเอียดนะครับ ถ้าเป็นหยาบ 0.01 ถึง 0.03 นะครับ ละเอียด 0.02 ถึง 0.05 แล้วเราจะรู้ได้ไงครับว่าเราเจียระไนเข้าไป 0.02 หรือ 0.05 ดูที่ไหน ดูที่สเกลสิครับ สเกลตรง Hand View นะครับ ฝั่งขวามือนะครับ ในคลิปที่ผมอธิบายไปนะ เดี๋ยวผมจะอธิบายตัวละเอียดในการใช้เครื่องนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นคลิปแบบ หน้าจอนะครับ อ่านหน้าจอเดี๋ยวผมจะอ่านหน้าจอให้ดูนะครับ เผื่อเก็บตกตัวที่ตกหล่น ในตัวไฟล์วิดีโอหลักวิดีโอหลักนะครับผม โอเคนะครับ เมื่อเรารู้แล้วนะครับว่าสูตรแต่ละตัวนะครับ ความหมายของสูตรนี่คือใช้ทำอะไรบ้าง เรามาดูตัวอย่างกันเลย นะครับ ตัวอย่างในการคำนวณ นะครับก่อนที่จะดูตัวอย่างนะครับ เขาจะบอกว่านะครับในกรณี1นะครับ1คู่จังหวะชักนะครับมีจังหวะชัก เดียวนะครับค่าความยาวจะเป็น2เท่านะครับเพราะฉะนั้นนะครับสูตรก็จะเพิ่ม2เข้ามานะครับในกรณีที่นะครับมีคู่จังหวะเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลย นะครับ เรามาดูตัวอย่างกันเลย ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างที่4แล้วกันนะครับ เพลาชิ้นหนึ่ง ยาว300มิลลิเมตร มีความยาว เส้นผ่าศูนย์กลาง 20.3 มิลลิเมตรนะครับต้องการ เจียระไนให้เหลือ ความยาว 20 นะครับ .00 มิลลิเมตร นะครับ ช่วงความลึกที่เจียระไนต่อครั้งนะครับ A เท่ากับ 0.03 มิลลิเมตร นะครับ งานหมุนด้วย ความเร็ว หมุนด้วยความเร็ว100 รอบต่อนาที นะครับ อัตราป้อน ต่อรอบ S เท่ากับ300มิลลิเมตรต่อรอบ นะครับถ้าคู่จังหวะ ชักนะครับเป็นจังหวะเดียว จังหวะงานจังหวะเดียว จงคำนวณหาเวลา ที่ใช้นะครับ จากโจทย์ตัวนี้เรารู้อะไรบ้างนะครับผม รู้ ความยาวนะครับความยาวเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ รู้ความยาวของงานนะครับรู้ความยาวเส้นผ่าศูนย์กลาง ต้องเจียระไนให้เหลือ 0.03 นะครับ เรารู้อะไรบ้าง นะครับผม1นะครับเราต้องคำนวณหาความลึกก่อน นะครับ ความลึกของงานเจียระไนนะครับก็คือ T นะครับ หาจากไหนนะครับ หาจากนี่ครับ 20.3 นะครับ ลบด้วย 20.0 นะครับ ก็คือต้องการเจียระไนให้เหลือ 20.0 นะครับ จะได้ t เท่ากับ 20.3 ลบด้วย 20.00 นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เหลือ 0.30 มิลลิเมตรนะครับ อันนี้คือเราได้ t แล้วนะครับ t เราได้ละ ต่อมานะครับ 2 นะครับ ขั้นที่ 2 นะครับ หาจำนวนครั้งนะครับ หาจำนวนครั้ง ที่ต้องเจียระไน หาจากอะไรครับ จากจำนวนครั้งนะครับ ที่ต้องเจียระไนหาจาก i นะครับ ตัวแปร i นะครับ เท่ากับ t ส่วน a นะครับ เราได้ t แล้วนะ t ก็คือ 0.3 เมื่อกี้นะครับ t ก็คือ 0.3
งานนะครับ th เท่ากับ 2LXI โอ้ยไม่ใช่ 2LXI th เท่ากับ 2L คูณ I นะครับ ส่วนด้วย S คูณ N นะครับ เรารู้แล้วว่าตัวแปรแต่ละตัวมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ
L เท่ากับ 300 นะครับ ความยาวนะครับ I เท่ากับเท่าไหร่ I เท่ากับ 10 นะครับ เราหาแล้วเมื่อกี้นะครับ 10 ครั้งนะครับ S นะครับ เท่ากับ 30 นะครับ S นะครับ โจทย์กำหนดก็คือ 30 นะครับ มิลลิเมตรต่อรอบนะครับผม คูณด้วยตัวสุดท้ายก็คือ n n คือ 100 นะครับ ก็คือความเร็วรอบนะครับ 100 รอบต่อนาทีนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็แทนค่าเลยนะครับ เอ้าทำไมเป็น 2 นะครับอาจารย์ 2L คูณ I ล่ะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวนี้เป็นนะครับ เป็นคู่จังหวะงานเดี่ยวนะครับผม เป็นคู่จังหวะงานเดี่ยว เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับ จะเพิ่มเติมมานิดนึงก็คือ ความยาวจะเป็น 2 เท่านะครับ เราก็แทนค่าลงไปเลยนะครับ L นะครับ คูณด้วยเท่าไหร่ L คือ 300 นะครับ คูณด้วย I คือ 10 นะครับ หารด้วย S S คือ 30 และก็คูณด้วย N ก็คือ 100 นะครับ สบายนะครับ กดคลิกเลข TH นะครับ TS เครื่องเลขเรานะครับ TH เท่ากับ นะครับใส่วงเล็บก่อนนะครับ2คูณด้วย300คูณด้วย10นะครับหารด้วย30คูณด้วย100ครับเท่ากับเลยครับเพราะฉะนั้นเวลาในการเจียระไนนะครับงานชิ้นนี้ใช้เวลา
2 นาที จำนวนครั้ง